โจซือเนี่ย สูงเอียงโจซือหลี่ทงปิ่นหรือโป้ยเซียนโจซือเนี่ย ของมันตระสยามเนี่ย ที่สุดแล้ว ที่สุดจริงๆถึงมีคำพูดที่ว่าคิดอะไรไม่ออกบอกโจซือกันเลย
เอ็นติด
โดยเฉพาะเรื่องเรียนเรื่องปัญญาเรื่อง
อืม
วิธีการเอาตัวรอดต่างๆเนี่ยกับโจซือเนี่ยจะเห็นชัดมาก เรื่องบางเรื่องธุรกิจจะเจ๊งขอโจซือมีทางออก แต่หลี่ทงปิ่นเนี่ยเหมือนเป็นเทวอาจารย์ประจำตัวอาจารย์แขกมากกว่า
ครับใช่
ซึ่งสมาชิกขอก็เปรียบเสมือนลูกศิษย์หลานศิษย์ขอช่วย
ใช่
ท่านก็เลยช่วยแบบรวดเร็วและรุนแรง
ครับ
เอาโจซือก่อน
อืม
เพราะว่าโจซือเนี่ย คิดว่าสมาชิกรายการมันตระสยามเนี่ยเป็นลูกเป็นหลานท่านอยู่แล้วคือเป็นหลานศิษย์ลูกศิษย์ท่านอยู่แล้ว ขอปุ๊บท่านช่วยแน่แล้วมันเหมาะกับสถานการณ์ปัจจุบันนี้เลยบอกแจ็คเอาหูโจซือก่อนเพื่อให้สมาชิกเอาไปใช้ให้รอดให้ได้
เออ
พุทธคุณโจซือนะง่ายๆสั้นๆมึงอยากได้อะไรมึงขอเลย
อ่าแค่นี้เองเลย
ถูก ถูกต้อง
จริงๆคือถ้าเราบอกดีทางเรื่องเงินไหมครับดีทางเรื่องโชคลาภไหมครับดีทางแคล้วคลาดไหมครับ
ใช่
นั่นแหละทุก
ใช่
ดีทางคงกระพันไหมครับดีทาง
อย่างที่คุณขอ
ใช่
เรื่องขอลูกไหมครับดีทางขจัดอุปสรรคไหมครับดีทางคดีความไหมครับ
จ้ะ อ่า
ดีทางเดินทางไหมครับ
บริวารไหม
คือที่มึงคิดได้ทั้งหมดอะขอได้หมดเลย
ขอได้หมด
อืม สวัสดีครับผมก๊อฟมันตระสยามครับ
สวัสดีค่ะป๋อมมีตังค่ะ
ครับก็กลับมาพบกับรายการมันตระสยามเช่นเดิมครับ
จ้ะ
ต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้น้องเป่าโควิดของเราก็ยังไม่สางซา
โอ้โหเยอะมาก
ยังน่ากลัวมากนะครับแล้วก็วันนี้เรารู้สึกว่าสายพันธุ์อินเดียเข้ามาเมืองไทยแล้วจะเจอและคนแรกนะครับก็อยากให้สมาชิกเนี่ยดูแลตัวเองนะครับแล้วก็
ใช่แล้ว รุนแรงกว่าเดิมด้วย ใช่แล้วอย่าประมาท
วัตถุอย่าประมาทถึงจะมีวัตถุมงคลที่ขลังของอาจารย์แขกก็อย่าประมาทนะครับ
จริง ใช่ค่ะ
เราไม่เจอแคล้วคลาดดีที่สุดอย่างที่อาจารย์พูดอย่าให้เจอเลยดีที่สุดแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าวัตถุมงคลในวันเนี้ย
ค่ะ จ้ะ
ต้องบอกก่อนว่าเป็นดับต้นๆของมันตระสยาม
นึกถึงมันตระสยามก็นึกถึงอันนี้แหละ
ใช่ใช่จะบอกว่าใบ้นิดนึงแค่รูปหล่ออย่างขนาดนี้
ถูกต้อง
แล้วถ้าเป็นฮูมันจะขนาดไหน
ใช่คิดอะไรไม่ออกนึกถึงนั่นแหละ
โอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับเราไปพบกับอาจารย์แขกรือเสาะกันได้เลยครับสวัสดีครับอาจารย์
จ้ะ สวัสดีค่ะอาจารย์แขกค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการมันตระสยามครับวันนี้เราก็ได้กลับมาพบกับบรรยากาศของรายการมันตระสยามอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
วันนี้เราก็พูดถึงสถานการณ์ทั่วไปเนี่ยก็อย่างที่ สินแสก๊อฟบอกต้องเรียกสินแสแล้วตอนนี้โอ้โหเขาทำนายแบบทันแบบตาเห็นเลย แต่ถ้าภาษาดร.ธีระก็องค์ลงองค์ลง
องค์ลงองค์ลงเชื่อมเทพไปเรียบร้อย
องค์ลง คือจริงๆเนี่ยระบบวิชาฮวงจุ้ยเต๋าเหมาซานเนี่ยถ้าคิดถูกระบบ มันจะเหมือนกับใช้สมองได้สองข้าง คนทั่วไปก็ใช้สมองได้ข้างเดียวแต่ว่าคนที่ผ่านการเรียนระบบโป๊ยหยี่เต๋าเหมาซานเนี่ยมันจะใช้สมองได้สองข้าง
อืม ครับ
มันก็เลยเปรียบเสมือนกับบางทีเหมือนมีเทพลงมีองค์จริงๆไม่ใช่
อืม
มันเป็นการประมวลผลที่เป็นภาพมากกว่า
ครับ
อันนี้สถานการณ์ทั่วไปของบ้านเมืองเราประเทศไทยตอนนี้ก็ต้อง ว่ากันด้วยเรื่องโควิด -19 นี่แหละ
ใช่
ตอนนี้มันเลย 19 มาแล้วมันเลยมาจนเนี่ย21แล้ว 2021แล้ว
ใช่ 21แล้ว
เราก็จะเลยไปอีกสักพักใหญ่ๆ คือสถานการณ์ตอนนี้กับเชื้อไวรัสอย่างที่เราเคย บอกในหลายๆครั้งหลายๆหนไปแล้ว
ครับ
กล้าพูดว่าอาจารย์แขกเนี่ยเป็นคนแรกเลยที่ทำนายเกี่ยวกับเชื้อไวรัส
ใช่
นะระดับโลกนะไม่ใช่ระดับประเทศไทยนะ
ใช่ ใช่ ใช่
เราบอกได้ว่ามันจะมีปัญหากันทั้งโลกมาจากเส้นพลังงานของ วิชาการคำนวณ ดวงดาวของเหมาซาน
ครับ
มันก็จะมีผลรวมถึงพลังงานวิญญาณในระบบวิชาฮวงจุ้ยเหมาซาน
ครับ
มันก็จะส่งผลเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเราต้องเอาตัวเราเองให้รอดให้ได้ ส่วนสมาชิกเนี่ยก็มี inbox มาผมอยากจะมารังสิตมากเลยแต่ว่าเห็นทางรายการประกาศว่า เป็นไปได้อย่ามาคือที่จริงอ่ะ มันก็มาได้นะมาในช่วงที่เขาไม่เคอร์ฟิวอ่ะ
อืมใช่ใช่ใช่
มันก็มาได้แต่การเข้ามาก็ วัดอุณหภูมิอย่างที่มี เครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมือไว้ให้อยู่แล้ว
เครื่อง ใช่ใช่
ล้างมือวัดอุณหภูมิใส่แมสอะไรเงี้ยแต่เวลาเดินไอ้เข้ามาในร้านเนี่ยทางมันตะไม่กลัวหรอก
อืม
แต่กลัวว่าในขณะที่พวกสมาชิกเราเดินทางมานี่มากกว่า
เดินทาง ใช่ ใช่
ถ้ามารถโดยสารประจำทางเนี่ยโหตอนนี้อันตรายมาก
อันตรายจริง
ถ้ามารถส่วนตัวนี่ก็โอเคก็
ส่วนดับหนึ่ง
ไม่เป็นไรก็ยังเสี่ยงน้อย
ใช่ใช่ครับอาจารย์
เสี่ยงแหละแต่มันก็ยังเสี่ยงน้อย
ครับ
ถ้าถามว่าปัจจุบันรายการมันตระสยามเนี่ยไอ้มันตระสยามรังสิตมีสมาชิกมาไหมมาเรื่อยๆเลย
มาดีเลย
เดินทางมาทั้งรถยนต์ส่วนตัวรถประจำทาง
อ่าใช่
ส่วนสมาชิกที่เดินทางกับรถประจำทางเนี่ยเราก็ได้เตือนว่าอย่าประมาท
อย่ามาเลย
อย่าประมาทเวลาเรา
<laughs> มันเสี่ยง
ขึ้นรถประจำทาง ที่เขาบอกว่าพยายามอย่านั่งให้ยืนคือไม่ว่าจะนั่งหรือยืนมันก็มีผลหมดแหละ
ถูกต้อง
อืม
มันก็ต้องพกเจลล้างมือพกอะไรแบบ
สุดยอดอ่ะอืม
เยอะนิดนึง แต่ถามว่าทางอาจารย์แขกเนี่ยตอนนี้เป็นยังไงกับโควิด คืออย่างที่บอกเราไม่ได้ประมาท ตอนนี้ใช้ครบเครื่องแล้วก็คือทั้งวิทยาศาสตร์ ใช้ทั้งไสยศาสตร์
ไสยศาสตร์
ดาราศาสตร์
โหราศาสตร์ดาราศาสตร์เนี่ยจนจะเป็นประสาท
ดาราศาสตร์
ประวัติศาสตร์
ละ ก็คืออย่างที่เราพูดเล่นๆกับหลายๆคนว่าเนี่ยจนมันจะเป็นประสาทกันไปหมดทั้งประเทศแล้ว
อืม
แต่ยังดวงดีก็คือว่าเราเนี่ยในสมาชิกเราเนี่ยมีคุณหมอนะหมอนัท ที่อยู่มหาชัย
ใช่
ค่ะ
ใช่ครับ
แกเปิดคลินิกแล้วก็ ก่อนเมื่อตอนมหาชัยระบาดหมอนัทอยู่กลางวงเลยก็คือกลางวงระบาด
ใช่ ไข่แดงเลยครับอาจารย์
ไข่แดงเลยแล้วก็ยังเป็นคลินิกด้วยแล้วก็ยังมีพวกลูกค้าเขาอะที่มันเป็นคนที่เคยมาใช้
อืม บริการ
บริการคลินิกเขาแล้วก็มาตรวจโคมารักษาตามอาการโรคต่างๆเนี่ย
ครับ ครับ
จน เขาก็มียา ตัวหนึ่งเนี่ยที่เอาไว้ป้องกัน โรคระบาดคือไม่โรคระบาดหรอกคือเอาไว้ป้องกันไวรัสได้
ครับ
เราก็ทางบ้าน ทางร้านมันตระสยามก็ได้รับความอนุเคราะห์มาจากหมอนัทแหละหมอนัทก็เอามาให้อะไรเงี้ย ในราคาที่ไม่เดือดร้อนมากนะ
อืม
ใครมามันตระสยามเจอใจแขกจานแขกยุ้ยเอากลับไปหมดอ่ะ
ใช่ถูกต้อง
อืม
เพราะว่ามันก็ มีคนเอาไปใช้เนี่ยเห็นผลทุกคนก็คือเห็นผลทั้งพอเป็นแล้วใช้ก็ดีขึ้น
อืม อืม
ที่เห็นก็คือเป็นหวัดเป็นอะไรเนี่ยเห็นผลชัดเจนเลย มันก็ตรงกับไวรัสอันนี้คือการป้องกันในระดับหนึ่งของมันตระสยาม
ครับ
แต่ถ้าเป็นสมาชิกทั่วไปเนี่ยเราก็อยากจะ แนะนำว่า ศึกษาเยอะๆเกี่ยวกับโควิด -19 ในเรื่องของวิทยาศาสตร์ในเรื่องยาป้องกันยาสมุนไพร คือก่อนหน้านี้ประเทศไทยบอกแล้วว่า ออกมาพูดเรื่องฟ้าทลายโจรกันโควิดได้แล้วเขาบอกตั้งแต่แรกๆแล้ว ฟ้าทลายโจรกันคนทุกวันนี้เขาบอกว่า ฟ้าทลายโจรนี่มีสรรพคุณไม่แพ้ยาต้านโควิดเลย
อืมใช่
ที่ใช้ซึ่งเราจะเห็นว่าใน Facebook เนี่ยถ้าเราพูดถึง เราโพสอะไรถึงฟ้าทลายโจรเนี่ยมันจะค่อนข้างปิดกั้น
ค่ะ
อืม
เพราะว่ามันเราก็งงๆมึงจะปิดกั้นทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs>
แล้วก็ตอนนี้นี่กระชายขาวอย่างที่เราบอกไปว่า
อ่าใช่เดี๋ยวอาจารย์พูดก่อน
ให้มหาวิทยาลัยมหิดลไปวิจัยแล้วตอนนี้ก็มาใช้กันอย่างแพร่หลาย
ใช่
ก็คือกระชายขาวมีสรรพคุณทางยา รุนแรง พอๆกับยาต้านไวรัสระดับหนึ่งเลย
อืม
ส่วนใครที่เป็นแล้วเนี่ยไอ้มียาอีกชนิดหนึ่งก็คือต้นลูกใต้ใบ
ต้นลูกใต้ใบ
นั่นแหละต้นลูกใต้ใบเนี่ยมาต้มกิน สมัยก่อนนี่คือคนเป็นมาลาเรียกินเนี่ยยังหายเลย
ค่ะ
อืม
มันถึงขั้นขึ้นสมองบางคนก็ยังหาย ในแพทย์แผนไทยโบราณเขาก็ใช้ยาสูตรประมาณพวกนี้แหละ
ครับ
ในการใช้อันนี้คือว่าเรื่องชีวิตประจำวันกับโควิด อย่าประมาทนะอย่าประมาทกับมันอะไรมันก็เกิดขึ้นได้อย่าประมาทการไม่ประมาทมีสติคือดีที่สุด หูประจำวันนี้คือวัตถุมงคลประจำวันนี้ก็คือฮูเทวอาจารย์
ค่ะ
หรือฮูโจซือหลี่ทงปิ่ง ซึ่งถ้าใครอยู่ในมันตสยามจะรู้เลยว่า โจซือเนี่ย สุงเอียงโจซือหลี่ทงปิ่นหรือโป้ยเซียนโจซือเนี่ย ของมันตสยามเนี่ย ที่สุดแล้ว ที่สุดจริงๆถึงคำมีคำพูดที่ว่าคิดอะไรไม่ออกบอกโจซือกันเลย
ใช่ใช่ใช่
สำหรับสมาชิกรายการมันตสยาม
ใช่นี่คำพูดที่ของสมาชิกนะไม่ได้ของอาจารย์แขก
ใช่ แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยแค่รูปหล่อ
ใช่
ธรรมดา
ค่ะ
ก็คือเป็นรูปหล่อที่ยังไม่ใช่ฮูด้วยซ้ำไป
ใช่ ใช่ออกสองรุ่น
แต่ พุทธคุณนี่แบบโอ้โห
โอ้โห
ก็ยังไปใช้กัน ลูกสอบ
อ่า
ใช่
บางคนนี่ลูกไปอ่านหนังสือสอบติดโอเน็ต
อ่าใช่
บางคนไปสอบแข่งลูกไปอ่านหนังสือสอบติด
ใช่เอ็นติด
ใช่
โดยเฉพาะเรื่องเรียนเรื่องปัญญาเรื่อง
อืม
วิธีการเอาตัวรอดต่างๆเนี่ยกับโจซือเนี่ยจะเห็นชัดมาก เรื่องบางเรื่องธุรกิจจะเจ๊งขอโจซือมีทางออกเรื่องบางเรื่องบางคนต้องการหวยแบบเร่งด่วน
อืม
ขอโจซือแกก็ให้นะ
ใช่
อืม
ก็คือ ได้หมดอะที่ผ่านมานี่คือขออะไรกับโจซือหลี่ทงปิ่นเนี่ยของ
ขอได้ทุกอย่าง
อืม
รายการมันตระสยามนี่บอกเลยว่ายังไม่เคยเห็นใครไม่ได้นะ
ครับ
ใช้คำได้เลยว่ายังไม่เคยเห็นใครไม่ได้
ใช่
และทุกคนเนี่ยเรียกร้องฮูโป้ยเซียนโจซือมากโดยเฉพาะหลี่ทงปิ่นแต่ที่ผ่านมาไม่มี
อืม
ได้แค่เซียงขาเหล็กไป
อืม
ได้หังจ้างหลีไปแต่หลี่ทงปิ่นไม่เคยให้ออกเลย
ใช่ใช่ หางจังหลี ค่ะ
เราก็เลย พยายามพอสถานการณ์โควิดปัจจุบันเนี่ย เราก็เลยพยายามขอเข้าไปขอเข้าไปว่า ขอเถอะอย่าได้ฮูโจซือเพราะว่าด้วยเทพโจซือเนี่ยด้วยพลังงานปีนี้กับปีหน้าเนี่ย ท่านเป็นเทพที่มีพลังงานคุมชัยภูมิ โดยเฉพาะที่อยู่อาศัยหรือสิ่งมีชีวิตเนี่ย ค่อนข้างเห็นผลรุนแรง
อืม
ไม่ว่าจะติดบ้านหรือติดตัวเนี่ยค่อนข้างเห็นผลรุนแรง เราเคยแนะนำให้คนที่มีปัญหาเรื่องวิบากพุ่งชนทิศทางบ้านเนี่ย โดยการเอาฮูโป้ยเซียเนี่ยที่เป็นฮูอาวุธธรรมดาแปะหน้าบ้าน
อืม
แต่อันนั้นก็คือเหตุผลที่ได้เนี่ยก็คือมีผู้ที่บังคับกระบี่ก็คือหลี่ทงปิ่น
ครับ
อยู่ในหนึ่งในนั้นมันก็เลยทำให้ฮูนั้นมีประสิทธิภาพรุนแรง
อืม ครับ
หากเราจะบอกว่า ในบรรดาโป้ยเซียนทั้ง8หลี่ทงปิ่นเป็นสุดยอดไหมบอกเลยว่าหลี่ทงปิ่นคือโป้ยเซียนใช้ได้ทุกองค์แต่หลี่ทงปิ่นเนี่ยเหมือนเป็นเทวอาจารย์ประจำตัวอาจารย์แขกมากกว่า
ถูกต้อง
ครับใช่
ซึ่งสมาชิกขอก็เปรียบเสมือนลูกศิษย์หลานศิษย์ขอช่วย
ใช่
ท่านก็เลยช่วยแบบรวดเร็วและรุนแรง
ครับ
รวมถึงสมาชิกมันตระสยามเนี่ยพอเห็นฮูโป้ยโจซือนี่นะโอ้โห ตาลุกนี่ตอนนี้คนดูกี่คน
ตาลุก 130
137ค่ะ
นั่นแหละ ก็ยังมีคนตั้งหน้าตั้งตารอฮูโป้ยเซียกันทั้งนั้นอ่ะ
อืม
อืม
มันก็เลยกลายเป็นว่า เอาเลยเมื่อสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ เราก็เลยเอาออกฮูโจซือแล้วกัน
<laughs> อ่า
และทุกคนเนี่ยจะรู้ว่าฮูถ้าเป็นโป้ยเซียเนี่ยโจซือเนี่ยรูปหล่อทีแรกแจกฟรีนะรูปหล่อรุ่นหนึ่งครั้งแรกคือแจกฟรีเลย
ใช่ ใช่ใช่ครั้งแรกนะ
อืม
แจกในงานไหว้ครูที่สมุทรปราการแจกฟรี
ใช่ใช่แล้วก็มาจำหน่าย
บางคนเนี่ยได้5องค์บางคนได้10องค์
ค่ะ
บางคนได้20องค์ก็มี 50องค์ยังมีเลยนะ
ใช่ ใช่
แล้วก็ภายหลังเอาไปขายแล้วก็บอกแล้วว่าไอ้ชุดที่แจกเนี่ยให้แจกต่อไปนะก็คืออย่าไปเก็บไว้อย่าไปขายให้แจกต่อไป และเราก็ชัดเจนเลยนะแล้วที่เห็นนะไอ้ชุดรูปหล่อลอยองค์ที่แจกตอนเหมือนกับพีไปวันนั้นอ่ะ มีอยู่คนหนึ่งได้ไปเยอะมากได้ไป20 องค์
อืม
แต่เราบอกเราว่าอย่าไปขายนะให้แจกไปเป็นกุศล
ค่ะ
เพราะว่าวันนี้ได้ฟรีได้ฟรีไปเนี่ยให้แจกและท่านจะช่วยเราเพราะว่าโจซือท่านสั่งมาแบบนั้นแต่ไอคนที่กลับมาขาย
อืม
ชีวิตมันก็ถอยหลังถอยหลังถอยหลังจนมันขายทุกอย่างในบ้านไปเลยอ่ะ
ก็ขายไงอาจารย์
มันใช่ไงก็อาจจะเป็นคำนั้นแหละมึงขาย
อืมขายไง
อืม
มึงก็เลยขายทุกอย่างในบ้านจนบ้านก็ขายอ่ะ
อืม
นั่นแหละแล้วก็ส่วนไอ้คนที่ซื้อไปก็ไม่มีผลกระทบอะไรหรอกแต่เหมือนกับว่ามันรับคำที่ คำสัตย์ไปว่าเราจะไปแจกเพราะท่านให้ไปแจก แต่พอภายหลังมาที่เอามาจำหน่ายเนี่ย หลังจากนั้นมาก็เลยเริ่มจำหน่าย 1,500 มั้ง รู้สึกองค์ละ 1,500 แล้วก็โดดมา 5,000 โดดมา 15,000 โดดมา 25,000 ตอนนี้นี่ใครมีองค์หนึ่งก็คือองค์หลายตังค์นะ
ใช่ ครับ อืม
มีคนสมาชิกรายการมันตระสยามเนี่ยถ้าเป็นโจซือรุ่นแรกซื้อกันองค์หลายตังค์ นั่นแหละแล้วก็พอมาโจซือรุ่นหนึ่ง โอ้เป็นที่ต้องการของคนสมาชิกรายการมันตระสยามจำนวนมาก มีออกมานอกเว็บโดนซื้อหมดใช่โดนซื้อหมดบอกเลยสมาชิกซื้อกันไม่เหลือซื้อหมดอ่ะใครเห็นสมาชิกรายการมันตระสยามเห็นรูปเห็นรอยองค์รู้เลยว่าของมันตาก็ซื้อ เคยมีคนซื้อกันแพงถึงองค์ 55,000 ไอ้รอยองค์โจซือรุ่นหนึ่ง เคยขายกันถึงองค์ละ 55,000 แล้วไม่ใช่องค์เดียวนะอาจารย์แขกเห็นขายองค์ละ 55,000 นี่ขายเกิน20 องค์นะ
อืม
ก็คือมีการซื้อต่างกันต่างวาระเกิน20 องค์องค์ละทีละองค์เนี่ย
ครับ
องค์ละ 55,000 ก็ยังซื้อกันอยู่เรื่อยๆนะจากประสบการณ์ของโจซือเนี่ย มีประสบการณ์อยู่เป็นจำนวนมาก พอมาออกโจซือลอยองค์รุ่นสอง เพราะว่าสมาชิกเพิ่มขึ้นสมาชิกมันตสยามเพิ่มขึ้นหน้าใหม่ๆเพิ่มขึ้นทุกคนเรียกร้องอยากได้ลอยองค์โจซือเราก็เลยออกลอยองค์โจซือรุ่นสอง
อืม
ออกมา ก็เปี้ยงเข้าไปอีกก็มีสมาชิกมาเช่ากันเยอะแยะมากมายเอาไปแขวนเนื่องจากว่า มันไม่มีหูไงมันมีแต่ลอยองค์ให้เอา
อืม
อืม
แต่ในความเป็นจริงทุกคนอยากได้หูโจซือ
ใช่
ถูกต้อง
มากกว่า
อืม
ถูกต้อง
อยากได้หูโจซือหลี่ทงปิ่นมากกว่าแต่เราเนี่ยไม่ใช่แต่สมาชิกอยากได้อาจารย์แขกก็อยากได้
ก็อยากได้
แต่ท่านน่ะไม่เคยอนุญาตให้ทำออกมา
อืม
และอย่างที่บอกถ้าท่านไม่อนุญาต
ไม่ทำ
เราก็จะไม่สร้าง
อืม
ค่ะ
โดยวัตถุมงคลทุกประเภทที่ออกในรายการมันตระสยามเนี่ย
ครับ
ถ้าเราไม่ได้รับอนุญาตจากเขามาเราก็จะไม่สร้าง
ครับ
เพราะว่าเวลาใช้ไปแล้วมึงก็บอกโจซือช่วยด้วย
ไม่เห็นผล
อืม
แต่เขาไม่อนุญาตแล้วเขาจะช่วยมึงได้ไงเขาก็ไม่ช่วยอยู่แล้ว
อืมใช่ใช่ใช่
คราวนี้ พอมาสถานการณ์ปีเนี้ยมันรุนแรงมากเราตั้งใจตั้งแต่ธันวาปีที่แล้วเลยถ้าใครเห็นโพสต์จะรู้ พยายามจะทำฮูโจซือให้ได้ เพื่อให้สมาชิกเอาไปให้ได้ แล้วก็เราก็ตั้งใจว่าอยากให้สมาชิกทุกคนให้ได้ไว้ด้วยซ้ำไป
อืม
เราก็เลยพยายามทำฮูโจซือเนี่ยออกมาให้ได้แต่มันก็1ไม่ได้2ไม่ได้3ไม่ได้ จนเนี่ยล่าสุดเนี่ยเราเห็นว่าสถานการณ์ถ้าจะเป็นอย่างนี้ต่อไป สมาชิกรายการมันตระสยามคงไม่ไหวแน่
ครับ
เราก็เลยเพียรพยายามเลยตั้งใจไว้เลยว่าเอาถ้าเกิดใครมาก็ไม่สนแล้วมันก็เหมือนแปลกนะ พี่กุ้งมาจากใต้ผบ.มณฑลมาจากใต้
อืมค่ะ
อืม
มาธุระคอขาดบาดตายมาก เราบอกปัดเลยบอกผมไม่ว่าง ซึ่งปกติเราไม่เคยบอกปฏิเสธพี่กุ้งเลยนะ
ใช่ใช่
เราบอกพี่กุ้งผมไม่ว่างแต่เราก็ไม่บอกว่าเราทำอะไร
อืม
อืม
มีอีกคนหนึ่งเป็นคนที่อาจารย์แขกเกรงใจเกรงใจมาก ไลน์มา3 วันติดเลยจะเข้ามาคุยธุระเราบอกว่าขอเกินเลยอาทิตย์นี้ไม่ว่าง ว่างเมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยบอก พวกผู้ใหญ่ที่อยู่ข้างในโทรมาอาจารย์แขกมาประชุมด่วน ขอเลิกขอกันเลยพี่7 วันนี้คือพี่ห้ามตามผมเด็ดขาด
อืม
ถ้ารักกันจริงพี่ห้ามตามผมมีงานด่วน
อืม
คนทุกคนคิดว่าอาจารย์แขกต้องมีงานแบบคอขาดบาดตายทำเรื่องใหญ่รุนแรงโน่นนี่แต่ใครหารู้ไหมอาจารย์แขกนั่งทำหู
อ่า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 
นี่ถ้าใครบอกเขาถ้าพวกนี้มานั่งดูหูเขาคงด่ากูกลับมา อะไรอาจารย์แขกหูแค่นี้ต้องถึงขั้นไปมาหาพี่เลยเหรอ
อ่าอ่า
ใช่
อะไรเงี้ย เอาไม่ต้องมากขนาดพี่เอเนี่ยโทรมายังไม่รับเบอร์โทรศัพท์พี่เอเลย
อืม
พี่เอโทรมายังไม่รับเบอร์โทรศัพท์พี่เอเลยนะตอนทำเนี่ย
อืมใช่ใช่
เราก็ไม่กล้าจะรับคือหลายๆคนโทรมาแล้วก็ ไม่กล้าเพราะเราถ้ารับไปปุ๊บเดี๋ยวทำไม่ได้ไม่สำเร็จ
อ่าใช่
เราก็เลยตั้งหน้าตาทำมันให้ได้
ทำ อืม
ทำมันให้ได้เพื่อให้หูเนี่ยมันผ่านมาให้สมาชิกก็ได้ แล้วมันก็เป็นเหตุการณ์ดีที่ มันทำได้
อืม
แล้วก็เทปเนี่ยที่จริงเทปวันนี้จะออกไอ้ไข่เฮงพันล้านนี่บอก
ใช
อ่า
สมาชิกให้
่
อ่าบอกตรงๆเลยอืม
บอกไว้ก่อนก็ได้ที่จริงเทปวันนี้จะต้องอัดเป็นไอ้ไข่เฮงพันล้านเป็นรูปบูชา บานใหญ่และจานมือข้างหลังทั้งหมด
ค่ะ
เป็นรูปบูชาไอ้ไข่เฮงพันล้านเพราะว่ามันบอกว่า ให้ทำมันออกมา
อืม
มันจะมาช่วยเหมือนกันเราก็บอกว่า บอกแจ็คเลยแจ็คมันก็เตรียมตัวจะอัดไอ้ไข่ว่าแจ็คหยุดก่อนเลยแจ็ค เอาโจซือก่อน
อืม
เพราะว่าโจซือเนี่ย คิดว่าสมาชิกรายการมันตระสยามเนี่ยเป็นลูกเป็นหลานท่านอยู่แล้วคือเป็นหลานศิษย์ลูกศิษย์ท่านอยู่แล้ว ขอปุ๊บท่านช่วยแน่แล้วมันเหมาะกับสถานการณ์ปัจจุบันนี้เลยบอกแจ็คเอาหูโจซือก่อนเพื่อให้สมาชิกเอาไปใช้ให้รอดให้ได้
ค่ะ
แล้วเราจอดในราคาปกติเลยก็คือให้ราคาที่ทุกคนเช่าได้ ก็คืออยู่ที่ผืนละ 1,000 บาท
อืมแจ้งราคาเลย
แจ้งราคากันเลย
ผืนละ 1,000 บาทพอให้ทุกคนเช่าได้เลย
อืม ค่ะ
ซึ่งปกติถ้าฮูโจซือแบบเนี้ยโดนผืนหนึ่งขั้นต่ำ 3,000 แน่
ใช่
ถ้าลงประทับสัญญาเลือดลงไปโดน 5,000 แน่ แต่วันเนี้ยเราก็อยากจะลงให้เต็มที่ของเขาเลยแต่เขาก็บอกไม่ต้องลงไปก็ไม่มีผลเท่านี้คือเต็มที่ที่สุดแล้ว
ค่ะ
อืม
ก็เลยเนี่ยได้มา เรียกว่าเป็นผืนที่นำเลิกทุกผืนเลยก็ได้
อืม
เพราะมันเหมือนกันหมดเป็นผืนที่นำเลิกทุกผืนเลยก็ได้
อืม
ก็เลยเนี่ยได้ออกมาเป็นฮูโจซือ เทวาจารย์โป๊ยเซียนโจซือหลี่ทงปิ่นให้สมาชิกเช่าได้
ค่ะ
ที่ผืนละ 1,000 บาท
ถูกมาก
นี่คือ ทุกคนเช่าได้แน่
ถูกมาก
บอกเลยว่าทุกคนเช่าได้แน่ผืนละ 1,000 บาทเนี่ยแล้วก็บอกเลยว่าเอาให้ได้ เอาให้ได้เพราะว่านอกจากรายการมันตระสยามแล้วเนี่ย
หมวยถามกี่ผืนอาจารย์
เดี๋ยวเราจะต้องไปโพสต์ในทุกช่องทาง ของที่มีสมาชิกรายการมันตระสยามดูที่ทั้งที่ไม่ได้ดูใน YouTube ไม่ได้ดูใน Facebook เพราะบางคนดูใน TikTok บางคนดูใน IG บางคนดูในหน้าร้านแล้วก็บางคนดูใน
อินสตาแกรม
Instagram บางคนก็ดูในเซลล์เพจคือสมาชิกรายการมันตระสยามต้องได้ทุกคนในทุกช่องทาง
ค่ะ
น้องหมวยถามกี่ผืนครับอาจารย์
จ้ะ
ต้องได้ทุกคนในทุกช่องทางเราก็เลยแบ่งเลยได้คนละ150 150 150ไอ้เป่า 150ไอ้ก๊อฟ150ไอ้หมวย150บนร้านทุกช่องทางได้ไปแค่คนละ150ผืน
โอเค
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้านับรายการอยู่ตรงเนี้ยมันก็จะมีแค่เป่าก๊อฟ
ขาใหญ่
ป้า
สองขา
ไอ้โน้ตไอ้ห
โน้ต
รายการ
มวย
A
5 คนเท่านั้นเอง
A
ห้าคน
ไอเอมันอยู่ใน
A 5 5 6
sales page อยู่แล้ว
อ๋อ5
750
750 ผืน แต่ทุกคนน่ะมี FC เป็นของตัวเอง
อืม
เกิน100อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย
ไม่พอ
แต่ละคนเนี่ยจะมีอยู่แค่คนละ150 ผืน ให้รู้เลยว่ามีคนละ150
อืม
แบบเลี่ยมราคา
ผืน
1,200 ค่ะ
อืมแบบเริ่มราคา 1,200
ถ้าเลี่ยมก่อน 1,200 บาท
ครับ
ใครที่ เช่าวัตถุมงคลผ่านใครคุณไปติดต่อเขาให้ได้
ครับ
เอาจริงๆเทปเนี่ยพุทธคุณของโจซือถ้าใครเคยเป็นสมาชิกรายการมันตระสยามก็คือเรารู้อยู่แล้ว
เก่าๆนะ
พุทธคุณโจซือนะง่ายๆสั้นๆมึงอยากได้อะไรมึงขอเลย
เออ อ่าแค่นี้เองเลย
ถูก ถูกต้อง
จริงๆคือถ้าเราบอกดีทางเรื่องเงินไหมครับดีทางเรื่องโชคลาภไหมครับดีทางแคล้วคลาดไหมครับ
ใช่
นั่นแหละทุก
ใช่
ดีทางคงกระพันไหมครับดีทาง
อย่างที่คุณขอ
ใช่
เรื่องขอลูกไหมครับดีทางขจัดอุปสรรคไหมครับดีทางคดีความไหมครับ
จ้ะ อ่า
ดีทางเดินทางไหมครับ
บริวารไหม
คือที่มึงคิดได้ทั้งหมดอะขอได้หมดเลย
ขอได้หมด
อืม
ผมว่าไปเล่นการพนันได้ไหมครับได้ผมว่าไปถูกรางวัลที่หนึ่งได้ไหมครับถ้ามึงขอได้ก็ได้อะ
อืม
ใช่ ถูกถูกและ
จริงๆถ้าใจเราได้หมดกับองค์
ที่สำคัญเหมือนที่ท่านอาจารย์
ใช่ใช่
นี้เลยนะ
ใช่
ใช่ใช่ใช่
ให้ใจเราได้เท่านั้นเองรับประกัน
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
ว่าได้ จริงๆโป๊ยเซียนนี่คือ
ใช่
ชนิดว่า วันนี้ถ้าขายบ้านไม่ได้เดือนนี้ผมตายได้แน่
อืม
อืม
ขอมาแล้ว101เหยียดย่านน้ำขอไม่ได้มันขอก็รูปหล่อรุ่นสองมันขอได้
อ่า
อืมถูก
นั่นถ้าถามว่า แล้วก็มีคำถามอีกอาจารย์ครับฮูนี่แรงกว่ารูปหล่อหรือเปล่าแรงกว่า
อ่านี่แหละ
100%
นี่ฟังจากอาจารย์นะอาจารย์บอกแล้ว
ที่ถ้าถามว่าอาจารย์ครับระหว่างรูปหล่อรุ่นหนึ่งรุ่นสองอันไหนแรงกว่ากัน
ครู อ่า
ค่ะ
บอกเลยความแรงไม่หนีกัน
ไม่หนีกัน
อืม
อาจารย์ครับระหว่างรูปหล่อรุ่นหนึ่งรุ่นสองกับฮูนี่แรงกว่าฮู
รุ่น หูค่ะ
อืม
หูแน่นอน
เข้าหูเลย
นี่สมาชิกฟัง
และ
<laughs> บอกเข้าหูเลย
จากปากอาจารย์นะ
และจะต้องมีคำถามแน่นอนว่าจะต้องพกติดบ้าน
อืม เดี๋ยวติดตัว
หรือติดตัวถ้าติดบ้านให้ติดตรงไหน
ถ้าสถานการณ์นี้นะ
อืม
คือที่จริงไอ้เรื่องที่ว่าจะให้ใช้คนเยอะๆเนี่ยจริงๆไม่ค่อยอยากพูดเลยเพราะกูว่าแค่คนละ
ค่ะ
เพจละ150ผืนมันก็คงไม่พออยู่แล้วแต่ถ้าถามว่าความจำเป็นต้องใช้เนี่ย
มันไม่พออยู่แล้ว
ติดตัวไว้ก่อน
อ่ะค่ะ
หนึ่งผืนมีติดตัวไว้ก่อน
ค่ะ
ถ้า ทุนทรัพย์น้อย
ครับ
ต้องการให้ทุกคนในบ้านได้เอาไปติดบ้าน
อืม
ติดไว้ตรงไหนของบ้านติดไว้กลางบ้านได้
กลางบ้าน
อืม
ติดไว้กลางบ้านได้ติดไว้หน้าบ้านได้ หน้าเหนือประตูหน้าบ้านได้กลางบ้านเหนือประตูหน้าบ้านจะกันเรื่องเนี่ย คุณไสยอาถรรพ์มนต์ดำเรื่องร้ายแล้วก็ได้โชค
อืมอืม
ค่ะ
อืม
ติดไว้กลางบ้านคือคุมพลังของคนทั้งบ้านเวลาใครเดินผ่านมาไหว้ขอได้หมด
ค่ะ
อืม
แต่ถ้าพกติดตัวไปไหนก็เปรียบเสมือนมีท่านไปเลย
อ่า
ก็คือแนะนำเท่านี้3อย่างพอหน้าบ้านกลางบ้านพกติดตัว
ครับ ครับ
ส่วนว่าอาจารย์ครับผมจะเอาไปไว้หลังโต๊ะทำงานผมต้องไปไว้มึงพกติดตัวดีกว่า
อืมโอเค
พกติดตัวเลยถ้าใครจะไปไว้หลังโต๊ะทำงานให้คนทำธุรกิจให้เราทำธุรกิจแล้วคนจะชนะและชนะคน มึงไม่ไปติดมึงพกเลยชนะแน่นอนคือมึงอยากได้แต่มึงขอเลย
ไม่ต้องคิด พกก็พอ ค่ะ
ครับ
อย่าว่าแต่รายการอย่าว่าแต่สมาชิกมันตะอาจารย์แขกยังขอเลยนะ
อืมจริง
กับโป้ยเซียนนี่คือยังขอเลยนะจะบอกให้
ค่ะ จ้ะ
อาจารย์แขกมีปัญหาเรื่องที่ดิน
ใช่เนี่ยแหละ
แม่งโกงมันโกงกูไป
เนี่ยแหละ
หลายล้านบอกเลยนะด้วยความใจดีของอาจารย์แขกโดนโกงเป็นร้อยกว่าล้าน
ครับ อืม
ว่าชิบหายถ้ามึงโกงแบบนี้เดี๋ยวกูมีปัญหาแน่เลย
อืม
นึกถึงใครไม่ออกแล้วกูไปดูฮวงจุ้ยบ้านโอ้ชิบหายกูมีปัญหาเรื่องของบ้านกูรีบทำบ้านก่อนเลย
อืม
พอทำเสร็จปุ๊บ
อืม
คนเดียวที่กูนึกถึงเลย โจซือ
อืม
กูจุดธูปหน้าบ้านเลย
อืม
เอารูปหล่อลอยองค์ไปมาแขวนคอแล้วกูจุดธูปหน้าบ้านตั้งโต๊ะจุดธูปบอกเนี่ย มันสุดวิสัยแล้ว ถ้าคนนี้ไม่กลับมาเคลียร์เรื่องที่นะผม มีปัญหาแน่เลย100 กว่าล้านตอนนี้ติดขัดแน่
อืม
ครับ
ถ้าเสียเงิน100 กว่าล้านตอนนี้มีปัญหาแน่
ครับ
ถ้าเสียสัก50-60 ล้านยังพอได้ถ้า100 กว่าล้านตอนนี้มีปัญหาแน่
อืม
เช้าวันรุ่งขึ้นนี่เรื่องจริงไม่มีตอแหลเช้าวันรุ่งขึ้นมีคนมาบอกเป็นผู้ใหญ่มาจ้ามีปัญหากับคนนี้อยู่เรื่องที่ดินนะใช่เดี๋ยวผมเรียกมาจัดการเองโอ้โหเรียบร้อยจบเลย
อืม ใช่เขาเกรงใจ
พอจบเรียบร้อยเสร็จตูปุ๊บคืนนั้นน่ะมาเลยช่วยแล้วนะ
มันในนิมิตเหรอโอ้โห
มาบอกกูอย่างนี้เลยบอกช่วยแล้วนะ
อืม
คือมายืนยันเลยว่าคนที่ช่วยเรื่องนี้คือเขาอ่ะ
คือเขา
เขามาเลยโจซือที่มาด้วยตัวเองเลย
ท่านมาเอง อืมอืมอืม
ช่วยแล้วนะ
อืม
เรื่องนี้นะกูพูดตรงๆนะเรื่องเนี้ย กูเคยไปนอนที่ เขาใหญ่โคราช
ครับ
เจ้าพ่อเขาใหญ่โคราช เขาก็บอกเลยเรื่องหนึ่งเรื่องสองเรื่องสามเจ้าพ่อเขาใหญ่โคราชเนี่ย เรื่องหนึ่งเรื่องสองเรื่องสามเนี่ยเขาช่วย
อืม
อืม
ไม่มีปัญหาแต่เรื่องนี้เขาไม่ช่วย
อืม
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 วันหน้ากูจะมีปัญหากับที่ดินผืนเนี่ยเขาไม่ช่วยเขาพูดอย่างนี้เลย
อืม
ว่าอาชีพหายแล้วถ้าเขาไม่ช่วยนี่กูปัญหาแน่เลย
เขาบอกอาจารย์เลยว่าเขาไม่ช่วย อืมอืม
แล้วก็เรื่องเนี้ยผ่านมา4 ปีกูก็คิดว่าไม่มีอะไรแล้ว
อืม มันกลับมา
แม่งมีปัญหาจริง
มันกลับมา
ขนาดเจ้าพ่อเขาใหญ่ที่โคราชอะกูขออะไรไม่มีไม่ช่วยนะ
อืมยังไม่ช่วย
แต่เรื่องเนี้ยแกบอกแกไม่ช่วย
อืม
แกบอกว่ากูผูกเอาไว้ต้องไปแก้เอาเองเอ๊ะอะไรวะ
อืม
มันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะผ่านมา 4 ปี
อืม ครับ
มามีปัญหาจริงๆ
อืม
กูก็ขอกับโจซือเลยเพราะกูถือว่าเป็นเทวาอาจารย์ที่แบบ
ค่ะ
อ่าอ่า
เราเคารพที่สุด
คือเทพเกี่ยวกับเรื่องดินอยู่ไง
อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
เทพที่อยู่กับ วิญญาณสิ่งมีชีวิตเทพดินก็เทพมัคคาที่ คุมมนุษย์อ่ะ
ค่ะ
ครับ
ไปถึงก็ขอโจซือเลยเการูปหล่อมาใส่คอเลี่ยมทองว่ายังอยู่ไม่ได้ใส่ลงมาว่าจะเอามาให้ดูเลี่ยมทองอย่างดีเลยตลับ 60,000 กว่าบาทอ่ะ
จ้ะ
กูบอกว่าเนี่ยแต่ตอนนั้นกูไม่ได้ใส่ตลับทองนะ
ค่ะ
กูใส่แค่เลี่ยมพลาสติก <laughs> บอกก็เนี่ยถ้ากูผ่าเรื่องเนี่ยเดี๋ยวกูจะเลี่ยมทองเก็บไว้เลย
อืม
โอ้เดี๋ยวกูจะเก็บเลี่ยมทองเก็บไว้ เช้าวันรุ่งขึ้นเนี่ยโทรมาอาจารย์มีปัญหากับคนนี้มาเดี๋ยวผมจัดการให้เดี๋ยวถ้าคุยกับมันไม่รู้เรื่องเดี๋ยวผมยิงแม่งเลยบอกเฮ้ย ไม่ทักไม่ดีมั่งไปยิงมันเลยเรียกมาคุยกันดีกว่า เดี๋ยวผมจัดการอาจารย์นะคุยไม่รู้เรื่องเดี๋ยวผมยิงแม่งเลยบอกเฮ้ยไม่เอาไม่เอาคือสไตล์เราที่เราไม่ใช่นักเลง
ไปนีประนอม
ใช่ใช่ใช่
มึงอย่าไปเห็นว่ากูไป300แล้วกูเป็นนักเลงไม่ใช่
<laughs> ตอนนี้เป็นอาจารย์แขก300
ไม่ใช่
ไม่ใช่อาจารย์แขกหรือสองอาจารย์แขก300
แบบนั้น คือเราเป็นคนที่มีเหตุผลคุยกันรู้เรื่อง ถ้าไปถึงปุ๊บเขาจัดการเจ็ดวันเดียวจบเรื่องนั้นวันเดียวจริงๆแล้วจบเลย
อืม
บอกโห พอตกกลางคืนปุ๊บก็บอกช่วยแล้วนะแล้วเขาก็ไปมาบอกแค่ว่าช่วยแล้วนะแล้วเขาก็ไป คือที่พูดเนี่ย เพราะว่ามันเป็นสถานการณ์นี้จริงๆคือมองว่ามันเป็นวัตถุมงคลที่พาสมาชิกรอดได้จริงๆ
อืม ครับ
ค่ะ
ก็เลยออกมาให้สมาชิกเช่า
อ่ะ
จ้ะ
ส่วนสมาชิกที่เข้ามาข้างหลังเนี่ยที่มาถามว่าครูกับรูปหล่อเนี่ยอาจารย์พูดไปแล้วนะรุ่นหนึ่ง
อ่ะเดี๋ยวย้อนเทปเอาค่ะ
รุ่นหนึ่งรุ่นสองแรงพอๆกันแต่ถ้าเป็นฮูอาจารย์บอกแรงกว่า
ใช่แล้ว
หูแรงกว่า
แน่นอน
หูแรงสุดค่ะ
ฟังจากปากอาจารย์หรือว่าย้อนเทปดูได้นะ
หูแรงกว่า
จ้ะ
ครับโอเค
หูแรงกว่า สรุปวันนี้ก่อนวันนี้ก็คือหูเทวาอาจารย์โป๊ยเซียนโจซือหลี่ตงปิ่น
ครับ อ่าครับ
เป็นผืนที่มีลงประทับอย่างเดียว
อืม
ค่ะ
ก็พุทธคุณก็คือนำฤกษ์ล้วนๆเลย
อืม
อืม
ผืนละ 1,000 บาท
ครับถูกมากถูกจริง
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็เท่านี้ทุกคนก็ไปล่าหูกันให้ได้
ๆครับ
แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่เทปหน้า
ครับผม